คือจะบอกว่ามังกรเนี่ยเป็นทีเด็ดของเกมนี้เลย
แล้วนี่ผมออกมา ulti หวดไปผมแล้วจัดในฮาวต่อครับผมแล้วดูในฮาวโดนโอ้โห ตอนนี้คือเราพยายามจะไล่ทางด้านของไมมิดอนนะผมที่ไม่มี mana ครับแล้วตีไมมิดอนอยู่ตีไมมิดอนอยู่แล้ว skill ไมมิดอนแล้วตีเอาตายครับผมเอาถึงตายแล้วเดินออกมาตรงนี้ครับผมแล้วกด power supply ก่อน เอาเลยครับผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Hero of Newerth นะครับผมหรือว่าเกม HON นะฮะซึ่ง เรานะครับมาทำการรีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า Parasite นะครับผมคือใน patch ใหม่ล่าสุดเนี่ยมันมีการปรับ อัปเดตนะครับผมได้อย่าง มันไม่น่าสนใจหรอกครับผมเพราะมันยาวฮะ ถ้ามันจะน่าสนใจคือมันจะต้องแบบ3 บรรทัดพอรู้เรื่องแบบเก่งขึ้นนะ3พยางค์ยิ่งดีครับผมแค่นี้พอ
เฮ้ย เฮ้ย ยาวแต่ไม่มีอะไรเลยเว้ยบอกเลยอันนี้
ไม่
เดี๋ยวอะ
ยาวปุ๊บก็ไม่เอ้ยก็ยากอีกอะแล้วนี่อะไรเนี่ยมึงอยู่ฝั่งไหนเนี่ยโอ้โหแล้วนี่ครับผมในฮาวอยู่ด้วยครับผมช็อตนี้ฮะนี่ครับเราแยกล่างครับผมขออภัยครับเขาเรียกว่าการปอกเปลือกออกมาแล้วนี่ครับผม skill ไปหนึ่งที slow ไปตีนะครับผมโอ้โหแล้วเขามาดิมาเพียบครับผมเบเฮมอสก็มาเหมือนกันครับ แล้วดูเหมือนว่าจะโดนนะผมนี่ครับในฮาวมาตีหนึ่งนาทีตีในฮาวหนึ่งทีแล้วเก็บในฮาวก่อนเลยหนึ่งตัวผมไปแล้วครับ1 2 1 2 1 2 1ป่ะล่ะโอ้ตอนนี้2-1ครับผมเบมอสบอกกูยืนอัดให้แล้วเราไปเอา creep มานะผมแต่ว่ามากันเยอะเลยกันแล้ว skill ไปหนึ่งทีแล้วตีใส่ครับผมโอ้โหเยอะเกินครับผมตอนนี้คือเราพยายามจะไล่ทางด้านของไมมิดอนนะผมที่ไม่มี mana ครับแล้วตีไมมิดอนอยู่ตีไมมิดอนอยู่แล้ว skill ไมมิดอนแล้วตีเอาตายครับผมเอาถึงตายแล้วเดินออกมาตรงนี้ครับผมแล้วกด power supply ก่อนแล้วมาแล้วเพื่อนเรามาครับผมโอ้โหนี่ครับผมตันไปโดย Parasite ครับผมแล้วจัดกันต่อแล้วเก็บไปอีกหนึ่งตัวเอาอ่ะโคตรมันนะผมเอาเรื่องเอาราวโอ้แล้วดูครับผมเอโลเนียโลเนียบอกว่าโดนแล้วล่ะครับ ไม่รู้นะครับผม ไม่รู้ว่าโหดขนาดไหนนะครับก็ดูเอาเองแล้วกันนะครับผมมันโหดขนาดไหนครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะจริงๆนะกูยังไม่รู้เลยเมื่อกี้กูทำอะไรอยู่นะ รอเล่นครับรอเล่นครับก็พยายามดูแล้วว่าตัวเราเองก็เข้าเข้าออกโดยการที่อาศัยเพื่อนมาช่วยแก๊งแล้วก็ ที่สำคัญครับผมเขาจะหาตัวเราไม่เจอครับคือมีคนเดียวเท่านั้นที่รู้ว่าตัวเราอยู่ไหนครับมันก็คือไอเด็กไมมิดอนนะเพราะมันจะตายครับผมส่วนคนอื่นๆเนี่ยคือ มันเป็นคีปอะเนาะมันก็คีปตัวเล็กครับผมมันก็คงไม่ได้สังเกตเท่ากับพวกแบบ Parasite เดินอะไรอย่างนี้หรอกครับ แต่ว่าเกมนี้ครับผมมาแล้วครับ ด้านบนครับดูเหมือนว่าจะต่อหรือเปล่า แม่ไม่ต่อก็เอาต่อกลางก็ได้นะจริง
โหกลางไม่มีคนว่ะ
โอ้ โหเขาไปบนหมดแล้วว่ะเพื่อน โอ้แล้วตัวอย่างกากนะครับตัวนี้ครับ นี่คือตัวสร้างพายุนะครับคือต้องเล่าให้ฟังก่อนพื้นเพนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นคนภาคเหนือนะครับลอกไม่ใช่พื้นเพเป็นคนฟาร์มป่านะครับมันชอบฟาร์มป่านะฮะ เพราะว่าถ้าฟาร์มเลนครับผมจะกากมากครับผม แล้วมันจะไม่มี skill ทำอะไรมากครับผมแล้วนี่ครับมาแล้วครับผมนี่ฮะโอ้โหแล้วเดินออกมาก่อนแล้วสร้างพายุหรือเปล่านี่ครับผมตีหนึ่งทีตีหนึ่งทีแล้วหัวถ้าผมหายครับ มึงเก่งเกินไปหรือว่ามันอ่อนวะเนี่ยเฮ้ยกูถามจริง
เฮ้ยไม่เห็นในฮาวนะเมื่อกี้คือเราจะดักฆ่าอยู่แล้วเว้ยแต่ว่า มันเขาก็ว่าทำไมเขากล้าสู้เขาวิ่งอ้อมป่าคือมีไนฮาวตามมาด้วยไง
นี่ครับเราก็ฟาร์มไปก่อนครับตอนนี้ เราจะเอาเลือด creep นะผมมาเป็นเลือดของตัวแท้งให้เรานะเอาจริงก็คือเดี๋ยวอธิบายให้ฟังครับผมเผื่อตัวนี้ใครหลายคนงงว่าเล่นอย่างไรครับก็มันมีหน้าที่ในการสิ่ง creep เป็นหลักเลยครับผมเพราะว่าถ้า creep ตัวไหนมี skill อะไรเขาก็จะสามารถงัดศักยภาพของ creep ตัวนั้นออกมาใช้ได้นะครับอย่างเช่น creep ตัวนี้ตีแรงครับผม ก็จะใช้ได้ประมาณนี้ครับแคทแมนนะใครก็รู้นะครับผม
ใช่เป็นพวกออร่า regen mana อะไรพวกนี้เพื่อนก็จะได้ด้วย
ใช่ครับประมาณนี้ประมาณนี้ ซึ่งเลือดตัวละครจะลดเรื่อยๆนะครับผมตัวละคร creep นะครับยกเว้นว่าเราจะอัพเต็มมันถึงจะไม่ลดนะครับ แล้วก็หลักๆก็ประมาณนี้แหละเป็นตัวเนียนป้อมที่เก่งมากๆเป็นตัวที่ใช้ Codex ได้โกงจัดๆแต่ก็จะแลกมากับการที่ late game มาคงไม่มีใครจะสู้กับ creep นะครับผมเอาตรงๆเลย ถ้ามึงยังไม่มีของสู้ creep มึงก็ไม่ต้องเล่นแล้วล่ะครับอะไรอย่างเงี้ยฮะ นั่นแหละครับคือ late game มาก็จะไม่เก่งครับ
อายวะสูดับแนวกันเบิดเลย
โอ้โหเนี่ยมิโนทอร์ stun ได้ครับตัวนี้ฮะ ขอก่อนเลยแล้วกัน
เออ ไอ้เล็ก
ฮะ
skill กันก่อนไหม7 นาทีแล้ว
ว่ะ skill ไป skill ปรับอะไรมาบ้างอะ
เอาอธิบาย skill พื้นฐานก่อนก็ตัวนี้จากเดิมใช่ไหมของเดิมมันก็ skill 1เป็น skill ปา slow มันจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น
อ่าฮะ ขโมย buff ขโมย
เดี๋ยว
buff อ่ะไม่ใช่ขโมย
ไว้ฆ่าก่อนไว้ฆ่าก่อน
buff ซันติ ต่ออุ้ยแล้วดูดิฆ่าอีกแล้วเนี่ย โอ้แล้วมึงไม่สนใจเฮ้ยมึงไม่รู้เลยเฮ้ย
เฮ้ยมันไม่รู้เรื่องเหรอเฮ้ย เฮ้ยว่าหลับใน
มึงคิดว่า creep ตีเหรอเนี่ยเฮ้ยหลับในโอ้โหมึงคิดว่า creep ตีมั้งเนี่ยแล้วนี่ผมออกมา ulti หวดไปผมแล้วจัดในฮาวต่อผมแล้วดูในฮาวโดนโอ้โห
มึงจะมาเก่งเรื่องบ้านเรื่องเมืองเพิ่นแท้ ตายแอดแลดสองเลย
ดูมันบ้าคลั่งมากแล้วเข้า creep เดินหนีครับผมดูฮะ โอ้โห เป็นกูร้องไห้นะต้นอย่างเงี้ยแล้วนี่ครับ Parasite ครับผมไปแล้วครับเราไม่มีอะไรมากไงเราใจเย็นครับผมรอ skill ลัดโอ้โหแล้วนี่ครับ damage ถึงครับผมก็ตีเลยครับโอ้โหให้เลยฮะ
มึงคือมาบ่เหลือแท้
เออเล็ก ม็อก7 นาทีว่ะ
โอ้โห มึงบ้าคลั่งแล้วจริงๆมึงคลั่งแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยม็อก7 นาทีว่ะเล็กเอา skill ก็ยังไม่เสร็จนะแต่กู
skill ก่อนมา skill หนึ่งเป็น skill slow ครับผม
อ่ะ ปาเสร็จแล้วเราจะวิ่งเร็วมันแลกกันไปนะส่วน
ปาเพื่อ slow ศัตรู
skill 2เป็น skill สิ่ง creep ซึ่งถ้าเราอัพเต็มเนี่ย เลือด creep มันก็จะไม่ลดใช่ไหมปกติมันจะลดนะแล้วก็อย่างหนึ่ง creep มันก็จะ เวลาออกเนี่ยมันจะได้เลือดเยอะนะครับ แล้วก็ skill 3มันทำให้เราตีแรงขึ้นนะครับช่วยเราตีแรงเวลาสิ่ง creep เวลาตี creep ตีอะไรพวกนี้มันจะแรงขึ้น ulti เป็นการแลก buff ก็พวก debuff อะสมมติเรามี debuff อะไรไม่ดีอะหลอดสวริต ulti มาอยู่ที่ตัวเราเงี้ยหรือช่วงลดเกาะอย่างเงี้ยเราก็โดดใส่อีกทีมนึงพวก
อ่าฮะ
buff debuff พวกนั้นจะไปอยู่อีกทีมนึงหมดเลย
ใช่ครับประมาณนั้นครับเฮสอะไรอย่างงี้หายด้วยนะครับ
นะครับ ใช่ใช่พวกเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยว่ากันครับส่วนปรับมาผมปรับมา
ส่วนที่ปรับมาอันนี้คือทีเด็ดของตัวนี้เลยโอ้ย ตามกูแน่เลย
ใส่กันแล้ว
มีปัญหาว่ะ
มีเหลืองครับผมมีเหลืองครับโอ้โหแล้วดูตัวที่พวกนี้ฮะ <coughs> ขออนุญาตเดินผ่านเลยนะครับผมไม่สนครับวันนี้ฮะมึงก็เกินไปต้น มึงไม่สนใครเขาเลยเหรอโอ้โหมึงเอามาเปรี้ยวคนเดียวเลยเหรอ
ก็สำหรับที่ปรับมาตอนนี้คือ skill 2อย่างเดียวเลย skill เดียวด้วยเห็นยาวๆแบบนี้ skill 2อันเดียวครับผมทุกคน
ยาวขนาดนี้
คือ skill เนี้ย
อ่าฮะ
มันก็คือ skill สิง creep ปกตินี่แหละแต่ของที่แล้วทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเวลาสิงเนี่ยถ้าเราออก
อ่าฮะ
creep ไม่ทัน หรือโดนอีกทีมฆ่าคุณไม่ได้เงินนะ
อ่าฮะ
ใช่ป่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ไม่ได้เงินคือมันจะเหลือศูนย์เลยอ่ะ EXP ก็ไม่ได้หาอะไรเลยมึงต้องออกให้ทันแต่แผ่นนี้
เออเออ
อ่ะ เดี๋ยวกูจะลองฟาร์มจนมันตายแล้วกันจะได้เห็นภาพชัดๆ
อ่าอ่า ใช่เอาง่ายๆคือถ้าคลิปเราอ่ะถ้าเราไม่ออกอ่ะเราจะไม่ได้ตังค์ครับใช่ไหมล่ะ
ใช่หรือโดนทีมฆ่านี่เดี๋ยว
เออเนี่ยสมมติเนี่ยอ่ะ ไหนๆก็สิงมาแล้วก็ให้ตังค์เขาหน่อยแล้วกันเนี่ยประมาณนี้อ่ะเนี่ย
นี่ ปั๊บนี่ตีปั๊บ
ตังค์
ได้เงิน
75 บาทไทย
ตายเลยสัว
75 75 คือเงินที่มากที่สุดในบรรดา
ดับแนวกันเบิดเลย
creep camp ทั้งหมดอย่างเห็นเมื่อกี้ตัวนี้เห็นป่ะได้ 65ถูกป่ะ
อ่าฮะ อืม
75มันให้เลยเว้ย75แน่นอนการันตี
อ๋อ ปกติแล้วเขาไม่ให้
กูสิงตัวเล็กตัวน้อยกูได้75หมดคือบวกกับอีก125
อืม
EXP เว้ยเล็กประสบการณ์
อ๋อนี่คือให้แบบเยอะๆไปเลย
คือมึงการันตีว่า ใช่คือการันตีว่ามึงจะได้
แน่นๆไปเลย
EXP แล้วอัพเลเวล2ทีเวลามึงสิงตอนเลเวล1
อ๋อเท่ากับนี้เราก็มีเทคนิคแล้วแต่ว่าเราไม่ได้บอกครับผมก็คือสิงปุ๊บออกได้เลเวล2เลยมาถึงใช่ไหม
ใช่ใช่สิงแล้วออกได้เลเวล2เลยแต่ว่าก็คงไม่มีใครทำหรอกเพราะว่าเขาคงไอ้นี่กันคงแบบไปฟาร์มตัวเล็กตัวน้อยกันนะ
อ่า
เวลแรกอะ นี่แหละทีเด็ดแต่ว่าถ้าอีกทีมมาตีเราใช่ไหมภายในเวลา 10 วินั้นน่ะมันจะเป็น
อืม
EXP ที่แชร์กันไปกับเงิ
อ่า
นด้วยเงิน creep ด้วยก็แต่มันก็ดีกว่าเราไม่ได้เลยไง
เออเออเออ แล้วดูดิ คุณผู้ชมดูครับ ฟาร์มไวชิบหายเลยนะครับเนี่ย
โคนอสก็เกิดนะเว้ยเวล11เหมือนกันนะ
โอ้โห แล้วโคนอสเกิดอะ
เฮ้ยโคนอสโหดนะเว้ย
จริงเหรอเออเรามาไล่ดูฮีโร่ดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับมีทางด้านของ Parasite ครับคิว9ตัวแล้วนะครับผมเห็นอย่างนี้นะครับไม่รู้มันบ้าคลั่งอะไรมาขนาดไหนครับมี Parasite ครับผมมีเป็นโซลิเปอร์ครับผมมีเป็นโครนอสเบเฮมอสและเพสซิเลนครับผมซึ่งโครนอสอ่ะก็ ทีมเรานี่หว่าที่หายด้วยทีมนึง
โคนอสทีมเรา
โอ้ยทีมนึงเขาน่ากลัวนะจริงๆอ่ะ skill ออเขาเยอะนะครับมีไมมิดอนที่มี skill stun นะครับผมแล้วก็มีไนท์ฮาวซึ่งเป็น carry ร่วมกับ แคลงเลเวนนอร์ นะครับผมส่วน
เล็กเคยเห็นเผาจนตายป่ะ
จริงเหรอ
มางงๆดู
เอโรเนียก็เป็นตัวที่แบบว่านี่ครับไม่ค่อยได้สนใจอุ้ยอุ้ยเดิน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 ตรงนี้แหละ
นาน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
งง
นาน
ลดคอเลยนะอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
มึงยังบ่เศร้าตีนะ
เดี๋ยว กระตุก
ไม่ได้วะไม่ได้วะไม่ได้วะ นี่คือคีที่มี skill wind walk นะผม
แต่ว่ามันติดม็อกอะแล้วเราปิดม็อกไม่ได้ด้วย
หอคอยซุ่มมันบ่เหลือแล้ว
โอ้โหคนนั้นนี่คือ ฟาร์มมันเลยใช่ไหมนี่แหละครับมาแล้วครับแคลงครับผมเหยื่ออารมณ์ของเราครับโอ้โหแล้วเรเวนอร์ก็อยู่ 3-1 ในต้น โอ้โห 3-1 ต่อหน้า carry ผมแล้วมีมาพอดีโอ้โหดูโดมครับผม โดมอย่างเท่เลยฮะช็อตนี้ผมก็ตีหนึ่งทีในฮาวเจาะครับผมโอ้โหโดนเบมอตันไปหนึ่งทีก็เก็บไปหนึ่งตัวก่อนแล้วมาต่อในฮาวนี่อีกสองครับผม
คือขี่ไล่แอดแลดสองเลย
โอ้ว่าหมดแล้วว่ะต้นหมดแล้วจริง
โอ้โหคือรีวิวหมดแล้ว <laughs> จบแล้วเกมนี้
รีวิวหมดแล้วจบคลิปเลยแล้วกัน
รีบไป
มึงดูเดี๋ยวมันหมดแล้วอ่ะ คลิปบ้าเลย 10 นาทีจบเลยเฮ้ย
มาคราวนี้ เฮ้ยแต่เกมนี้จะมาเป็นสายใจแบบอยากจะเล่นแบบเวทแรงๆคือแผ่นนี้กิมมอปรับมาใหม่ด้วยแม่งแรงชิบหายเลยแรงแบบสุดลูกหูลูกตามาก เดี๋ยวจะ
จัดกิมมอให้ชม
เล่นไป เออเดี๋ยวมันเป็น
เปล่าครับผมเล่น spell shard ตามไอ้ไงนี่ไงกูให้มึงก่อนหนึ่ง หน่อยนึงหน่อยนึงก็มาแล้วไหนก็ไหนไหน
เออ นิดนึงนิดนึงก็ดีอะ
ไหนก็มาแล้วไหนก็เข้าซอยมาแล้ว เหมือนจะมีใช่ไหมกูเหมือนจะมี ไม่มีครับผมเงียบกิ๊บ <laughs> อ่ะ
ไม่มีครับไม่มี
ต่อที่ฮีโร่ครับผมฮีโร่นะครับคุณผู้ชมครับ เราเองอะเล่นสายเนี้ยผมว่ามันเก่งนะครับผมเอาจริงๆเลยสายเวทแม่งเก่งครับเพราะว่าอีกทีนึง carry ครับ ซึ่ง carry อะ ต้นเกมครับผมคงไม่มีใครออกแบบทั้งกระเทสชิ้นแรกนะเขาก็ต้องของฟาร์มก่อนนะครับ ซึ่งของฟาร์มเขายังไม่ได้เลยเห็นเปล่า เรเวนอยยังมีดูดเลือดเนี่ยยังไม่มีแบบพวก ที่เป็นค้อนสายฟ้าไงเนาะ แคลงเองก็ยังไม่ได้ค้อนสายฟ้าผมเพราะฉะนั้นแล้ว10 นาทีเนี่ย โอ้ต้นกว่าเผลอๆนะกว่าจะที่20 นาทีจบแล้วเกมนี้
เฮ้ยไม่ ต้องดูกันไปยาวๆอ่ะไนฮาวก็เล่นดีนะไอ้ไมมินอนก็เล่นดีนะ
มึงลองแบบโซโล่คนเดียวแบบยับยับที่แบบว่าเพื่อนไม่ต้องสนใจเลยเพื่อนฟาร์มไปเลยจบเกม
เออเดี๋ยว กูซัดเลย
กูเอง
เดี๋ยวกูซัดเลยกูซัดเลย
ถ้ามึงบอกว่ามึงแบบของจริงนะมึงบอกมึงของจริงนะบอกเพื่อนไม่ต้องมาไอ้เพื่อนฟาร์มไปเลยเดี๋ยวกูเล่นของกูเองกูเจาะไปเรื่อยๆของกูเอง เอาให้ร้องอ่ะแล้วเพื่อนก็ไม่ต้องมายุ่งเลยนะถ้าตายก็คือตายเลยเป็นไงนักเลงเปรี้ยวจัด ไอ้นี่ก็บ้ายอเอาด้วยดิประเด็นงง
เดี๋ยวของมาส่งก่อนของมาส่งเมื่อไหร่นะ
นี่ครับมาแล้ว spell ครับผมโอ้โหลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับทีนี้
ผมเล่น น้อยจัง
คือเดิมทีม็อกมันก็แรงนะครับแต่ทีนี้มันหมดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ
นานนานนานมึงยังบ่เศร้าตีนะ
เราก็ฟาร์มไปก่อนนะผมวันนี้อีกทีมันเขาดันป้อมแล้วว่ะ ว่าต้องสักหน่อยว่ะต้นมันจะเฮิกเหิมเกินไปแล้วว่ะ โอ้โหเบมอสลงอย่างนี้ผมโอ้โห สภาพมึงเอ้ยเลเวนอร์เลเวนอร์เถอะถามจริง
ปาดที่โถ
โอ้โหมันกูเจ็บยังไงเฮ้ยนี่ครับผม skill เข้าไปครับแล้วเก็บหนึ่งตัวเก็บได้หนึ่งตัวก่อนนะผม
กะสิอ่อนปานนี้ไปขี้ข้อกันมาโลดตายแอดแลดสองเลย
โอ้สองตัวผมแล้วต่อตรงนี้ครับเอโรเนียบอก mana กูหมดแล้วผมวิ่ง burn ไปพี่ burn ไปก่อนนะผมแล้วมาแปดถ้าผมตรงนี้เรามาแปด
นาน นานนาน มึงยังบ่เศร้าตีนะ
stun เดี๋ยวเก็บครับผมโอ้โห
ที่โถกูสิบ่ยอมเสยจัดไปเลยสามกะสิอ่อนปานนี้ไปขี้ข้อกันมาโลด
โดนแบบนี้ครับผมเพื่อนบอกกูเกือบตายครับ
คือโดนแบบชัดเจนมากเลยเจตนาล้มมึงเนี่ย
คือแบบว่ากูจะเอาเนี่ย ตัวนี้มึงอย่านะตัวนี้อย่าแหลมอย่าแหลม โอ้โหว่ามึงต้องโซโล่อ่ะต้นจริง ถ้าคิวทั้งทีมเนี่ยมันได้ทั้งทีมไง
เฮ้ยตัวหนึ่งอิมมอร์ แต่ต้องลองเดี๋ยวต้องลองดู
มึงต้องคนเดียวอ่ะแบบคนเดียวแบบเอ้ยกูคนเดียวพอนะอะไรเงี้ยแบบเพื่อนไปฟาร์มเลยเพื่อนไม่ต้องสนใจใครเลยกูจัดของกูเอง
หอคอยซุ่มมันบ่เหลือแล้ว
นี่ครับด้านบนอีกแล้วต้น25ป่ะล่ะ เนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวต้องอัดต้องอัดต้องอัด
ต้องจัดทีอู้แล้วมีโนทอด้วยตัวเก่งเลยไง ได้ตัวเก่งมาเลยอ่ะตัวเนี้ยดูดิครับถึงขั้นผิวหนีครับ โอ้ตันเลยครับตันเลยเหรอเพื่อนกูผิวหนีอ่ะโอ้โหเกือบตายนะครับเล่นไปเนี่ย มาเลยครับก็มาเลยครับไม่ได้กลัวนะครับผมให้ล้อมเลยแล้วหลบปะล่ะหลบปะล่ะเอ้ยมึงปาใส่ creep เลยเหรอไม่มีนะไม่มีใครเขาปาใส่ creep หรอกเพื่อนนี่ผม damage ครับยังมีอยู่นะครับ ต้องระวังครับผมเพื่อนเรามาแล้วครับผมแล้วนี่ผิวมาแล้วปั่นไปหนึ่งทีโอ้โหเขาเรียกว่าสักอบแห้งครับผมนี่ครับอยู่ตรงกลางวงเดี๋ยวกูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บแต่ขอโทษทีแรงกว่านะครับผมทั้งเจ็บทั้งแรงโอ้เจ็บเจ็บเจ็บขอขึ้นหน่อยขอสิ่งหน่อย ไอ้ต้นหายตาย
ไม่เห็นหลังไงไม่ทันมอง
โอ้โห มึงต้องแบบแสงยานุภาพมึงต้องแบบชัดเจนนะต้น มึงต้องคนเดียวอะตอนเนี้ย
เดี๋ยววิ่งหาอ้อมป่าเดี๋ยวมึงดูเอโรเนียดิตอนแรกเขาโดนกดหนักมากนะแม่งเขาได้ตัวเดียวเขาของมาแล้วจะคาราฟาว
เฮ้ยนี่ไง เด็กโดนตันก่อนแล้วผมว่านี่ครับ solo queue ชิวๆนะครับ ว่ามึงคิวภารกิจให้ถึง30 kill ด้วยต้นจริง30 kill จริง มึงต้องทำไงได้ 30 kill อ่ะมันจะดูเก่งเว้ยจริง20
จะถึงเหรอ
kill ก็เก่งนะแต่ว่า
31วะล่ะ31
เฮ้ยไม่ต้องหนึ่งอ่ะหนึ่งไม่ได้หรอกหนึ่งมึงจะไม่เปรี้ยวดิ
ไม่ต้องถึงนะ เดี๋ยวมาดูมา
โอ้โห
หอคอยซุ่ม
แล้วมึงออก Spell Shard มาแล้ว
มัน บ่เหลือแล้ว
เดี๋ยวดิมันจะเป็น Spell Shard ไงของแรงกันมันจะเป็นแรงแรงแรงกว่าแล้วก็แรงขั้นสุด
โอ้โห
นึกออกป่ะ แรงแรงแล้วแรงอีกแล้วก็แรงขั้นสุด
แล้วไหนมึงแล้ว อุ้ยขอยืมหน่อยนะแคร้ง แล้วมาดิครับผมล็อกไว้หนึ่งทีแล้วตีหวดล้อมครับผมป่าล้อมเมือง นี่ผมดัดเลยครับแล้วพุ่งครับผมมาทุกนี้โอ้โหตายแรงขั้นสุดที่ผายแล้วขั้นสุดกูเชื่อแล้วจริง อะไรของมึงเนี่ย
คือตอนนี้ยังแรงกว่าอยู่ยังแรงกว่าอยู่ยังไม่สุดยังไม่สุด
มึงเริ่มโยนเกมได้ต้นกูดูออก มึงต้อง
เฮ้ยเนี่ยแหละเนี่ยแหละมังกรมังกร
เฮ้ยคาถาฟ้ามาแล้ว
อันนี้ คือจะบอกว่ามังกรเนี่ยเป็นทีเด็ดของเกมนี้เลยอีกทีมเป็นตัวเวทเยอะใช่ไหม
เฮ้ย อ่ะฮะ
มังกรเนี่ยมันจะมีล่ากันเวทเว้ยลด damage เวท 25% เว้ย เออ 15% สำหรับฮีโร่คือมันได้ออร่าทั้งทีมด้วยไม่ได้ตัวเราคนเดียวเพราะฉะนั้นเลวานอร์จะตี
หอคอยซุ่มมัน บ่เหลือแล้ว
อ๋อ
เข้าลูเนียพวกแข้งไมมิดอนคือแม่งเป็นเวททุกตัวเว้ยยกเว้นในฮาว
ไปตอนเนี้ยมึงต้องโชว์แล้วมึงต้องโชว์แล้วจริงๆตอนเนี้ย
อยู่นั่นแหละ
เพื่อนมึงคือ ไม่ไหวแล้วโอ้โหเอ้า
เฮ้ย
โอ
คือยังไม่เห็นขั้นสูงสุดเลยอเล็กโอ้โหเอาไว้ทุกคนเดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาส
้
Parasite อัพ patch ใหม่ผมจะจัดให้ชมแล้วกันนะ
คุณต้องรออัพเพจเลยเหรอโอ้พระเจ้าให้ตายเถอะดูครับผม
ตายวะสัว
17 คิวตาย2 assist 4ครับผม
ดักแห้งกันเบิดเลย แต่สิอ่อนปานนี้สิ
กูเหมือนกูมามันตอนแรกอย่างเดียวแล้วตอนท้ายก็แบบ ตอนซีซั่น2นะแบบอารมณ์แบบว่าคุณปัญญาบอกเฮ้ย
เป็นยังไงหมอ คักอีหลีหรอคักกระดอกกระเดียแท้
พักสักครู่เดียวครับอย่างเงี้ย
สุเทพชนะอีกแล
ชิบหาย
้วโอ้โหสมาเก่งคักแต่นอ